ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการไทยรัฐทอล์กนะครับแขกเบอร์ใหญ่ของผมในวันนี้ยินดีต้อนรับอาจารย์เชียงปัณณวิชญ์สู่รายการนะครับอาจารย์สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับคุณเลครับ
วันนี้เรามาคุยท่ามกลางสายฝนโปรยปลายนะ เหมือนเป็นพรมของน้ำมนต์นะ
เป็นนิมิตที่ดีและอยากจะออกตัวเลยว่าเป็นเกียรติกับผมมากเพราะว่าผมนี่เป็นแฟนรายการไทยรัฐทอล์กแล้วก็เป็นแฟนคลับคุณเลเลยเยี่ยมมากทำรายการได้ดีมากนะครับ
ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณนะฮะ ครับอาจารย์คือหนึ่งสุดยอดหมอดูที่คนทั้งประเทศที่ชอบดูหมออยากดูหมอกับอาจารย์มากที่สุดนะ
โอ้โหเหรอครับเป็นเกียรติมาก
ครับ
โดยมากส่วนใหญ่อาจารย์จะดูฮวงจุ้ยแล้วก็เขาจะติดภาพอาจารย์ก็คือประกอบพิธีบวงสรวงต่างๆประกาศองค์การต่าง
ค่ะขออนุญาตอาจารย์คุยทุกเรื่อง ขออนุญาตจริงนะครับ
ๆยินดีครับ
อาจารย์เป็นคนที่ค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวสูงทำไมหลังจากผมเชิญออกรายการอาจารย์ตอบรับอย่างทันทีเลยฮะอาจารย์
ก่อนหน้านั้นนะครับก่อนที่คุณเลจะติดต่อมาอาจารย์สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเสร็จแล้วอยู่ๆมันปรากฏภาพว่า
ครับ
อาจารย์เห็นว่าเป็นพระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ
ใช่ฟ้าคำรามเลยดูสิฮะเป็นพระพิฆเนศและท่านก็บอกว่าเนี่ยผู้ที่มีบุญกำลังจะมาหาลูกจงเปิดประตูบ้านต้อนรับเขาแป๊บเดียวคุณเลก็ติดต่อมา
ซึ่งจริงๆคนติดต่ออาจารย์นี่พบตัวอาจารย์ยากมาก
อันนี้ต้องใช้ว่าคิวมันเยอะมากๆจริงๆนะครับ
ครับครับ ปัจจุบันเราอยู่ที่ไหนครับอาจารย์ธรรมสถานของอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นธรรมสถานส่วนตัวเลยนะครับอยู่ที่บางบอน4ซอย5 แล้วก็ทุกคนจะรู้จักอาจารย์จากองค์พ่อพระพิฆเนศ
ครับ ใช่
นะครับอาจารย์ก็เลยสร้างเทววิหารของท่านเนี่ยขึ้นมา
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าเวลาอาจารย์จะทำอะไรก็แล้วแต่อาจารย์จะอธิษฐานก่อนซึ่งภาพพระพิฆเนศที่อาจารย์อธิษฐานไว้เนี่ยปรากฏมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2558 นะครับอาจารย์เห็นเป็นอาทิสมานกายองค์พ่อเนี่ยทรงผายพระหัตถ์ออกแล้วก็มีพระกรเต็มไปหมดเลยแล้วแต่ละพระกรก็ทรงถือปางแต่ละปางทั้ง32ปางของพระองค์ท่านเนี่ยเอาไว้อาจารย์ก็บอกกล่าวเล่าเรื่องนี้ให้กับอาจารย์ชูศักดิ์วิษณุคำลนศิลปินอาวุโสระดับประเทศแหละ
ครับ ใช่
ท่านก็เป็นอีกหนึ่งในศิษยานุศิษย์ที่มีความเคารพนับถือซึ่งกันและกันนะท่านก็บอกโอ้อาจารย์ได้ครับเดี๋ยวผมจะวาดภาพนี้ขึ้นมา
ครับ
คุยกันอะไรกันต่างๆภาพนี้ก็รังสรรค์ขึ้นมาเสร็จและเป็นภาพสุดท้ายในช่วงชีวิตของอาจารย์ชูศักดิ์วิษณุคำลนด้วย
ทรงคุณค่า
ท่านวาดใช่ทรงคุณค่ามากท่านวาดก่อนที่ท่านจะเสีย
ครับ
นะครับคุณรูปคุณภาพซึ่งเป็นลูกของท่านก็เอาภาพนี้มามอบให้อาจารย์อาจารย์ก็เลยดำริว่าเดี๋ยว ภาพนี้จะกลายมาเป็นงานประติมากรรมก็คือจะมาเป็นองค์พ่อที่ผู้ใดก็ตามแต่มีความศรัทธาในองค์พระคเนศ
ครับ
ได้มาสักการะกราบไหว้แล้วจะต้องได้รับพลังจากพระองค์ท่านทั้ง32ปาง
คุยเรื่องส่วนตัวของอาจารย์หน่อยครับผมเห็นอาจารย์เรียนจบกฎหมายมา
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่ทำในปัจจุบันห่างไกลจากสิ่งที่เรียนมาเลยนะอาจารย์
เป็นความฝันสมัยวัยเด็ก
ค่ะ
อาจารย์นี่อยากจะเป็นอัยการหรือเป็นผู้พิพากษานี่คือความฝันในวัยเด็กคือ
ใช่
อยากจะช่วยเหลือคนที่อาจจะ ถูกต้องหรือมีเหตุการณ์ต่างๆได้รับความเป็นธรรมอยากจะได้แสดงศักยภาพอย่างนั้นแต่อย่างที่บอกว่านอกเหนือจากความอยากของตัวเองแล้วมันมีเรื่องของคำว่าวาสนาด้วยคือตั้งแต่เด็กอะครับคุณเลอาจารย์จะสวดมนต์นั่งสมาธิไหว้พระเป็นประจำ
ค่ะ ไม่ได้รับความเป็นธรรม ค่ะ อืม
แล้วมันก็หาย
อืม
ไปในช่วงที่เริ่มเป็นหนุ่มเนาะเริ่มมีแฟนเริ่มมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็หายไปเสร็จแล้วมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนที่อาจารย์อยู่มหาลัยปีหนึ่ง
อ่า ใช่ใช่ใช่ ค่ะที่แบก
อาจารย์ ที่แบบ
อืม
อาจารย์ฝันซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆกัน ฝันเห็นช้างอาจารย์ฝันเห็นช้างซ้ำๆซ้ำๆกันฝันว่าช้างตัวใหญ่มากตัวใหญ่เป็นเท่ากับตึกแบบเหมือนตึก Empire State เลยใหญ่ๆไล่ตามทุกวัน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 
อืม ค่ะ
จนกระทั่งครั้งสุดท้ายที่อาจารย์ฝันถึงช้างใหญ่ๆนั้นนะครั้งสุดท้ายจบไปมันไม่เคยฝันแบบนั้นอีกเลยนะ
อืม
อาจารย์หยุดและหันไปบอกว่าจะไม่หนีแล้ว
อืม
ท่านก็บอกว่า กลัวเหรอบอกไม่กลัวแล้วเป็นไงเป็นกันปรากฏว่าช้างก็ใช้งวงเนี่ยจับอาจารย์ขึ้นมาแล้วก็ยกขึ้นไปอยู่บนหลังแล้วช้างก็เดินออกไปเชือกใหญ่ๆองค์ใหญ่ๆนั่นนะเดินไปสักพักเหมือนมีบัวแก้วลอยลงมาจากฟ้าอาจารย์ก็ใช้มือ
อืม ค่ะ อืม
รับบัวแก้วนั้นไว้
ค่ะ
หลังจากที่ฝันนั้นเองล่ะครับ
อืม
อาจารย์ได้มีโอกาสที่จะเผยแผ่บารมีขององค์พระพิฆเนศได้มีโอกาสเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ค่ะ
ออกไปทั่วโลกเลยคุณเล
ส่วนใหญ่อาจารย์ไม่ใช่โหราศาสตร์100%แต่อาจารย์ศึกษาโหราศาสตร์ด้วย
ครับ อาจารย์ไม่เคยเรียนโหราศาสตร์เลย
ไม่เลยเหรอ
ไม่เลย อาจารย์ที่ได้มาจนถึงจุดนี้
ค่ะ
เกิดจากการทำสมาธิเกิดจากการปฏิบัติซึ่งเมื่อก่อนอาจารย์ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราคืออะไร
ค่ะ
อาจารย์ก็พยายามแสวงหาคำตอบและมักจะได้คำตอบจากสิ่งที่เจ้าประคุณสมเด็จท่านทรงเคยเทศเคยตรัสหรือในหนังสือต่างๆปรากฏไว้อยู่แล้ว
อืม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  ค่ะ
หรือบางครั้งก็จะไปถามผู้รู้อย่างถามท่านเจ้าคุณธรรมเจ้าคุณโกอย่างเงี้ยหรือครูบาอาจารย์สายกรรมฐานท่านบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับโยม
อ่า ค่ะ
คือสัญญาเก่า สัญญาเก่าหมายถึงการที่เราปฏิบัติสั่งสมมาตั้งแต่อดีตแล้วนำมาเพื่อจะต่อยอดในภพภูมิปัจจุบันเนี่ยให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเท่ากับไอ้ตัวรู้องค์ความรู้เนี้ยไม่ใช่สิ่งที่เราเพิ่งจะเรียนรู้ในปัจจุบันแต่เกิดจากการสะสม
อืม ค่ะ
คุณเลสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ปฏิบัติแล้วยึดถือมาตลอดคืออาจารย์เชื่อว่าวันหนึ่งเราจะตาย
อืม อืม
ในเมื่อวันหนึ่งเราจะตายห้วงเวลาของมนุษย์ตีเลขกลมๆ100 ปีไม่เกินนี้
ใช่
ดังนั้นถามว่าตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละเรามีเวลาเหลืออีกเท่าไหร่
ค่ะ อืม
จะถึงหรือไม่ถึงด้วย100 ปีเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เราจะทำอะไร
อืม
เราจะช่วยสร้างคนให้ประสบความสำเร็จทั้งภายในและภายนอกเพื่อจะได้มาทนุบำรุงพระพุทธศาสนามาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองหรือเราจะเอาคุณธรรมหรือพลังวิเศษที่สะสมมาเนี่ยแล้วแต่คนจะเรียกเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เอามาสนองตอบตัณหากิเลสตัวเอง
อืม
ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ทำแบบนั้น
ค่ะ
ผมมีความรู้สึกว่าทำอย่างไรที่พระธรรมของพระเจ้าเนี่ยยิ่งใหญ่เหลือเกินดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง
อืม
บารมีขององค์พระคเนศที่คอยช่วยเหลือมนุษย์ที่มีความศรัทธาพระองค์ท่านเนี่ยไปให้เกิดประโยชน์เนี่ยมากมายเหลือเกินผมอยากจะเผยแผ่ตรงนี้แล้วช่วยให้คนที่กำลังต้องการกำลังใจหรือกำลังประสบกับความทุกข์หรือมืดแปดด้านให้พ้นจากสิ่งนั้นมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนถึงเข้ามาหาผมแล้วอะได้รับพลังใจได้รับความสุขในทันทีกลับไปผมใช้คำว่าแทบจะทุกคนได้เลยนะครับ
ค่ะ อืมอืม ใช่ ใช่ ความสามารถพิเศษอาจารย์มันเข้ามาในชีวิตเมื่อไหร่ครับอาจารย์
จริงๆผมเองก็เหมือนกับคนทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ
ครั้งแรกเลยมันเริ่มจากการที่ว่าคุณพ่อผมเนี่ยทำธุรกิจก็คือเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
อืม
แล้วผมเป็นคนหนึ่งที่จะชอบฟังผู้ใหญ่เขาคุยกันก็จะชอบตามไปไซต์งานต่างๆของคุณพ่อมันก็เริ่มจากการที่ตอนนั้นผมติดตามคุณพ่อไป
ค่ะ
แล้วพอดีเขากำลังคุยกันเรื่องว่าเดี๋ยวกำลังจะตั้งศาล
อืม
กำลังจะตั้งศาลโหมันก็ประมาณ30กว่าปีที่แล้วนะ
ศาลพระภูมิอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ศาลพระภูมิศาลพระพรหมศาลพระพิฆเนศหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆผมก็บอกว่า
ค่ะ
ให้ตั้งศาลพระพิฆเนศสิ เราให้ตั้งอยู่บริเวณนี้ผมก็ชี้ไป แป๊บเดียวอะเสียงดังป้าบเลยคุณพ่อก็เบิร์ดกระโหลกผมเลยว่าผู้ใหญ่คุยกันอยู่อย่าเพิ่งมาแทรก
อ่า
ปรากฏเพื่อนคุณพ่อหรือลูกค้าคุณพ่อท่านนั้นน่ะ
ค่ะ
ท่านก็ตกใจ
อ่า
ท่านก็บอกว่าเนี่ยมีโหรพราหมณ์มีสินแส มาบอกให้ตั้งตรงนี้เหมือนกันแล้วต้องตั้งพระพิฆเนศนะ
เท่านั้น
นี่แหละเขาก็เลยตกใจพอเขาตั้งเสร็จวางอะไรไปเสร็จต่างๆก็เจริญรุ่งเรืองดีในยุคของคุณพ่อยุคนั้นเลย
อืม ค่ะ
ก็ปากต่อปากเลยว่าโอ้โหคุณพ่อผมชื่อคุณกิมมันนะก็บอกโหลูกเฮียกิมนี่มีความสัมผัสพิเศษตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืมอืมอืมตอนสักกี่ขวบครับอาจารย์
ผมได้ประมาณ7 ขวบ8 ขวบเองนะครับ
อืม หลังจากนั้นมันพัฒนามายังไงครับ
มันพัฒนาจากการที่ผมชอบนั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์
ชอบมากเลยใช่ไหม
นะครับ ชอบมากคือทำแบบเป็นปกติผมมีพี่น้อง3คนผมเป็นลูกคนกลางคนอื่นจะไม่ได้สนใจอย่างที่ผมสนใจแต่ผมจะชอบคือ
ค่ะ เออ
จะชอบถามตัวเองว่าเฮ้ยเราเกิดมาทำไมจนกระทั่งตอนที่ผมเล่าให้ฟังว่าพอผมฝันเห็นช้างบ่อยๆผมได้มีโอกาสไปกราบเจ้าพระคุณสมเด็จครั้งแรกนะครับที่วัดบวรก็ได้เจอท่าน
ค่ะ
ธรรมะที่ท่านแสดงหรือสิ่งที่ท่านตอบมันช่วยยกระดับปัญญาของผมซึ่งมีอยู่น้อยนิดเนี่ยให้มันเพิ่มขึ้นมาบ้าง
อืม ค่ะ
ได้มีแนวทางว่าอ๋อท่านไม่ได้ปฏิเสธเรื่องเทพเทวา
อืม
ท่านบอกว่าเทวดาก็อุปถัมภ์มนุษย์อุปถัมภ์พระพุทธศาสนามาแต่เก่าก่อนแต่เทวดาในภูมิเนี่ยไม่สามารถจะสร้างบุญบารมีได้
อืม ค่ะ
ดังนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ว่าอ๋อเทวดาจะต้องอาศัยธาตุขันธ์กายหยาบของมนุษย์ในการสะสมและอนุโมทนาบุญกับท่านด้วยแต่ท่านจะมาเนี่ยหรือจะช่วยเนี่ยมันต้องเกิดจากสัญญาเก่าด้วยดังนั้นถึงบอกว่า
อืม อืม
คุณวิเศษแท้จริงไม่ได้เกิดจาก
อืม
อัตตาหรือตัวเรา
ค่ะ
คุณวิเศษเกิดจากการที่เราได้ปัญญาได้ธรรมะจักษุคือดวงตาที่เห็นธรรม
อืม อา
แล้วต้องการจะ escape คือหลุดพ้นจากกองวัฏฏะสงสารทุกนี้เมื่อนั้นแหละปัญญาตรงนั้นเกิดเทวดาจะช่วยคุณชนิดที่เรียกได้ว่าแบบมหาศาล
ค่ะ
เราคิดที่จะทำให้ตัวเราเอง
อืม
เทวดาช่วยแต่ช่วยระดับหนึ่ง
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดที่จะช่วยครอบครัว ชุมชนประเทศชาติบ้านเมืองหรือโลกนี้เทวดาหรือพลังงานพิเศษจะส่งพลังให้กับเรามากขึ้น
อืม ค่ะ อาจารย์เคยเล่าให้ผมฟังนะครับภาพที่อาจารย์เห็นคือเป็นเหมือนสามมิติเลยเป็นเหมือนวิชวล
ใช่ ใช่
ในการทำนายทายทักดวง
ใช่
ดาราหลายคนบอกว่าเวลาอาจารย์เข้ามาหาอาจารย์เนี่ยนะฮะอาจารย์จะทำนายแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะภาพของอาจารย์นะฮะในหัวเวลาเราทำนายเขาเนี่ยภาพอะไรมันปรากฏขึ้นในหัวนะฮะและคำทำนายถึงออกไป
ก็เสียงลือเสียงเล่าอ้างเนาะแต่ในส่วนตัวของอาจารย์อาจารย์ก็มีความรู้สึกเหมือนกับแบบ
ครับ
คุณเคยเป็นไหม
อืม
เวลาที่คุณรู้สึกจิตคุณนิ่งๆคุณคิดจะทำงานอะไรแล้วมันปรากฏภาพในหัว ผมไม่ต่างจากพวกคุณเพียงแต่ว่าการที่เวลาผมมองไปผู้ไหนแล้วเนี่ย
อืม ครับ
และผมมีสมาธิมากพอหรือเทวดาที่รักษาคนคนนั้นน่ะหรือองค์พระคเนศที่เขานับถือเนี่ย
ครับ
ต้องการที่จะเปิดเพื่อให้ผมแนะนำผมจะเห็น
อืม
มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆอยากมาอาจารย์ดูให้หน่อยผมกล้าตอบว่าผมดูไม่ได้เพราะผมจะบอกเสมอว่าผมไม่ใช่หมอดู
อาจารย์ไม่ใช่หมอดูใช่ไหม
ผม ใช่ผมไม่รู้ผมจะดูดวงยังไงเพราะผมไม่ได้เรียนโหราศาสตร์มาแล้วผมก็ไม่ได้ดูดวง
ครับ
ผมใช้ว่าพยากรณ์ผมพูดตามความรู้สึกของผม
อ่า
แล้วเมื่อเขาไปทำตามหรือปฏิบัติตามต่อในสิ่งที่ผมบอกหรือแนะนำไป
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยก็ดีไม่ว่าจะเป็นการที่จะไปเติมบุญในที่ไหนก็แล้วแต่แล้วเกิดเป็นความสำเร็จมันก็กลายมาเป็นไวรัลกลายมาเป็นปากต่อปากจนถึงปัจจุบัน
ใช่ ภาพวิชวลที่อาจารย์เห็นมันชัดๆเนี่ยฮะมันชัดตอนอายุสักประมาณเท่าไหร่ฮะ
ตอนที่เป็นเด็ก
เด็กเลยเหรอ
ตอนที่เป็นเด็ก
7 ขวบอย่างที่บอกใช่ไหม
7 ขวบก็ภาพมาแล้ว
ผับซานติก้าที่ไฟไหม้ปี 52ใช่ไหม 1 มกราคม52
ก็คือครั้ง ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่อันนั้นอาจารย์เห็นตอนประมาณปี51อาจารย์เห็นภาพว่าขณะที่ทุกคนกำลังเต้นน่ะมันดูเหมือนเป็นการดิ้นแบบทุรนทุราย
ครับ อ่า อืม
และอาจารย์ก็บอกกับเพื่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราขออนุญาตกลับก่อนนะเรารู้สึกร้อนมากเลย
อืม
เพื่อนก็ตกใจ
อยู่ในห้องแอร์นะ
ถูกต้องเพื่อนก็ตกใจแล้วไม่นานมันก็เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย
ครับ
นะครับข้ามปีเท่านั้นเอง
อืม
เราก็เลยถึงบอกว่าเอ๊ะทุกสิ่งทุกอย่างเขามีเหตุแล้วก็มีผลในตัวเอง
ครับ
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุและผลในตัวเองอันนี้เป็นสัมผัสแรก
วิชวลสำหรับเรานะฮะอาจารย์เคยคิดสักแวบไหมครับมันอาจจะเป็นธาตุกำเริบอาจนอนฝันหรือว่าอาจจะเป็นจินตนาการถามด้วยความรักถามด้วยความเคารพนะฮะมีไหมมีสักแวบไหมฮะ
ครับ เป็นแรกๆก็เป็น
อืม
ไม่ใช่แรกๆไม่เป็น
ครับ
ภรรยาของผมเนี่ยคุณอุ้มเนี่ยเราคบกันมาตั้งแต่เด็ก ผมเนี่ยไปโรงพยาบาลไปหาหมอด้วยซ้ำเถอะว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เริ่มหาคำตอบ
อืม สงสัยเหมือนกัน
สงสัย
ภาพมันเต็มหัวไปหมดเลยใช่ไหมอาจารย์
คุณหมอก็บอกว่า IQ 180 ไม่ได้เป็นอะไรให้วิตามิน
อ่า
B มากินบำรุงระบบเส้นเลือดเส้นประสาทหน่อยเท่านั้นเองแต่ผมไปได้คำตอบ
อ่าอ่าอ่า ครับ
จากพระกรรมฐานไง
มันมีเคล็ดลับมูเตรูที่อาจารย์ไม่ได้บอกผมนะหรืออาจารย์แนะนำคนบุคคลเหล่านี้ อาจารย์แนะนำพวกเขาว่าอะไรเช่นผมยกตัวอย่างใบเตยกับแมน อาจารย์แนะนำอะไรเขาไปบ้าง
อย่างตอนที่ไปดูบ้านให้เขาจริงๆผมดูบ้านให้กับดีเจแมนเนี่ยตั้งแต่บ้านเอลวิสเขาเลยบ้านหลังเก่า
อาจารย์บอกคาวโลกีใช่ไหมบ้านหลังนี้ <laughs> แมน
โอ้ใช่ใช่ใช่เป็นคำแรกที่ผมทักเลยว่าทำไมขึ้นมาแล้วเตียงเธออะไรเธอทำไมมันรู้สึกอึมครึมเขาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไงครับ
ค่ะ
เขาก็จะได้คู่ดีภรรยาดูความซ่าเผ็ดร้อนของใบเตยใบเตยเนี่ยเป็นเบญจ กัลยาณีเลยเป็นภรรยาที่ดีเป็นศักติให้แมนคือดึงแมนมาสู่เส้นทางที่ดีได้เลยล่ะ
ปัจจุบันเขาเป็นเครื่องจักรด่าสามีนะอันนั้นเป็นภาพลักษณ์ใช่ไหมฮะ
เป็นภาพลักษณ์แต่แท้ที่จริงแล้วดึงให้แมนชักจูงให้แมนสู่เส้นทางที่ถูกต้อง
ครับ
พัฒนาตัวเองดังนั้นการที่เราไปปรับฮวงจุ้ยเราต้องหาให้เจอก่อนว่าไอ้จุดอ่อนหรือพลังที่ด้อยของเขาว่าคืออะไรเราก็จะต้องไปอุดรอยรั่วตรงนั้นแหละของเขาอาจจะหนึ่งวางปัญญาเอาไว้วางกุศโลบายเอาไว้
ครับ ครับ
ส่วนมากของผมจะชอบให้ตั้งพระคเนศเวลาผมไปให้ตั้งพระคเนศหรือวางพระคเนศตรงไหนเขาจะชอบคิดถึงผมและจะคิดถึงสิ่งที่ผมสอนไง แล้วเขาก็จะมององค์พระคเนศนี้อย่างเป็นปราชญ์เป็นปรัชญาการที่จะบูชาพระคเนศให้ได้ผล ต้องเริ่มต้นจากการที่มีศรัทธาในพระคเนศ ใจ ถ้าเห็นพระคเนศคุณจะมองอะไรก็เป็นพระคเนศทั้งหมดเหมือนกันเนี่ยอย่างปี
ครับ
2566 นะครับถ้าผู้ที่มีความศรัทธาในพระคเนศพยายามบูชาพระคเนศที่มีพระกรเยอะๆใช่เราจะได้มีโอกาสหลายๆทางในการสร้างความดีต่างๆหรือได้รับความสำเร็จหลายๆอย่างหลายๆทางในเวลาเดียวกัน
มือเยอะๆเรียกง่ายๆอ๋อ ครับ ครับ
นี่คือปี 2566 เลขเบิ้ลเลขซ้ำแล้วก็ ส่วนหนึ่งสำคัญมากครับ ทำไมบางคนบอกว่า บูชาพระคเนศอยู่นะแต่ยังไม่ได้เลย
ใช่ขอนู่นขอนี่ขอนั่นทำไมไม่ดลบันดาลหรือไม่สร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตเลย ได้แต่ขอได้แต่ขอทำไมถึงไม่ได้
เคล็ดลับ
ครับ
ของอาจารย์เชียง ในการบูชาพระคเนศให้สำเร็จผล คือการที่เราจะต้อง อาราธนาเชื้อเชิญท่านมาเป็นเทพเทวดาประจำตัวซะก่อน
อา
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชิญท่านมาเป็นเทวดาประจำตัวแล้วอธิษฐานบอกกับท่านว่าบุญกุศลความดีใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้วขอให้สำเร็จแก่พระองค์ท่าน
ครับ
และข้าพเจ้า จะปลูกฝังลูกหลานบริวาร ให้มีความศรัทธาท่านสืบไป
อื้อฮือ
เทวดาไม่หลุดสายนะ
อา
ท่านจะรับข้อเสนอนั้น
ครับ
แล้วก็อยู่ที่คุณแล้วพอคุณได้รับความสำเร็จกี่ภพกี่ชาติองค์พ่อมาคุ้มครองลูกด้วยอย่างเงี้ย
ครับส่วนใหญ่จะขอใช่ไหมอาจารย์ขอ
ท่านก็จะมาได้ ส่วนใหญ่จะขอแต่ไม่อธิษฐาน
อา
ขอ ต่างจากอธิษฐานโดยสิ้นเชิง
เช่นสมมุติถ้าผมขอให้ได้นั่นได้นี่ได้นู่น สิ่งที่เราสมควรจะต้องทำคือไม่ขอต้องทำยังไงฮะอาจารย์
อธิษฐาน อธิษฐานเป็นบารมี
ครับ
เป็นบารมีหนึ่งในทศบารมีที่พระพุทธเจ้าหรือพระโพธิสัตว์ต้องบำเพ็ญด้วย อธิษฐานบารมีคือการตั้งใจตรงมั่นเลย
ครับ
ข้าพเจ้าขอให้ภายในปี 2516 นี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้บ้านที่อยู่อาศัย เพื่อที่พ่อแม่ของข้าพเจ้าจะได้มาอยู่ร่วมกัน พี่น้องอยู่ร่วมกันทุกคนมีความสุขและเกิดเป็นความภูมิใจ
อ๋อ
นกแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน
ครับ
ยังต้องทำรังมีที่อยู่ข้าพเจ้าเป็นมนุษย์ขอให้ข้าพเจ้าได้มีที่อยู่นั้นด้วย
อ๋อ
นี่เขาเรียกว่าอธิษฐานไม่ได้เพื่อตนเองแต่เพื่อการสร้างครอบครัว
โฟกัส
โฟกัสเลย
ครับ ขอคุยกันเรื่องบุคคลมีชื่อเสียงนะครับนักธุรกิจคนดังนะฮะที่มาดูกับอาจารย์เชียง แทบจะทั้งวงการเลยเอาที่พอเปิดเผยได้ปัจจุบันมีใครบ้างครับอาจารย์ดีเจเชาเชา
ดีเจชาวเป็นศิษย์คู่บุญเลยตามไปทำบุญด้วยกันสร้างวัดสร้างวาอะไรต่างๆแล้วก็มีทัชยะเก่งทัชยะอ่านเนี้ยเพราะว่าเขาจะเป็นสายบุญอยู่แล้วก็จะตามไปเรื่อยๆ
ครับ เก่งทัชยะ ครับ
เร็วๆนี้ก็มีนี่ไงครับคุณแท็
แท็กพระรันยูน้องผม
กพลันยูโอ้โหนี่เนี่ยส่งไลน์มาคุยกันแทบจะทุกวันเลยถามนั่นนี่นี่
โดนต่อยจมูกแหกไปเนี่ยอาจารย์ทายก่อนไหม
โอ้ยจะมาหาอยู่แต่มีเหตุที่ไม่ได้เจอกันอาจารย์ไปแต่ต่างจังหวัดเลยไม่ได้ของดีไปนะครับอ่ะแล้วก็มี
ครับ
ดีเจแมนใบเตยเนี่ย
แมนใบเตย ครับ
มากมายนะครับหลายคนนักธุรกิจเยอะนะครับผู้มีชื่อเสียงผู้มี บุญกุศลต่างๆก็มีหลายๆท่านหลายๆท่าน
ครับส่วนใหญ่เขามาปรึกษาเรื่องอะไรครับถ้าเป็นคนดังๆเหล่านี้ฮะอาจารย์
ต่างเรื่องกันหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกอยากจะมีบุตรที่ดีอยากจะมีลูกที่ดีปรารถนาที่จะมีการขยับขยายงานหรือบางคนแต่ผมจะเป็นคนชอบมากที่สุดเลยก็คือ
ครับ
ถามว่าทุกวันนี้ผมประสบความสำเร็จแล้ว ผมจะไปยังไงต่อ เหมือนรู้สึกอิ่มตัวกับสิ่งที่เราทำต้องการอยากจะได้
อ่า ครับ
motivation ใหม่ผมก็จะบอกงั้นกลับมาดูที่จิตใจสิเราหาแรงบันดาลใจจากข้างในว่าวันนี้เรามีทุกอย่างแล้วเราจะเผยแผ่ยังไง
อ่า ครับ
อย่างเร็วๆนี้ที่มาก็สนยุคแล้วสนยุค
สนยุคส่งไพศาล
ถูกต้อง
ครับ
ก็ถามแล้วก็คุยกับผมในเรื่องของการที่จะไปต่อผมก็บอกก็เอาสิ่งที่ตัวเองได้รับหรือประสบความสำเร็จแล้ว
อืม
ออกมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์มาเป็นแรงสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนสิคุณจะไม่มีคำว่าหมดไฟเลยเพราะคุณจะได้ให้เป็นผู้ให้ได้อย่างแท้จริงเลยก็พวกที่ประสบความสำเร็จแล้วก็จะเป็นประเภทที่ว่าวกกลับมาหาการสร้างพลังภายในมากกว่า
อ่า ครับ อืมอืม อืมเจมมาเขามาถามอะไรอาจารย์นะฮะผมเป็นแฟนคลับเจมมานะ
เจมมาเหรอครับเจมมาส่วนใหญ่เจมมาก็ไม่ค่อยได้ถามอะไรนะส่วนใหญ่เจมมาจะขอพร
เหรอฮะ
เจมมาจะขอพรเวลาไปบวงสรวง
ครับ
ไปทำบุญด้วยกันก็จะอธิษฐานขอพรแต่เจมมาเป็นคนที่น่ารักมาก
ใช่
นะครับอ่อนโยนแล้วก็
ใช่
ตั้งใจในการทำงานเจมมาเคยถามอาจารย์เมื่อนานมาแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นรู้สึกไปบวงสรวงเรื่องกินกาสลอง
อ่า
ช่อง3 อาจารย์ก็บอกเจมมาไม่ได้ยากเลยลูกเวลาหนูขอพรต่อไปนี้อธิษฐานง่ายๆว่าขอให้หนูไปเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาให้กับสินค้าตัวใดหรือผลิตภัณฑ์อะไรแล้วขอให้เขาเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยรับรองเขาแห่กันมาจ้างหนูเต็มไปหมดเลยล่ะ
ใช่ นี่สิงานตะลุบตุบตับเลยช่วงนั้นนะ
เสกตัวเองให้ศักดิ์สิทธิ์ส่วนใหญ่มนุษย์เนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ในสาขาอาชีพใดก็แล้วแต่ ขอพรหรือร้องขอไม่เกิน2ข้อ
ครับ
ข้อแรก
อืม
ขอให้ตัวเองมีในสิ่งที่ยังไม่มี
ใช่
ข้อ2เมื่ออะไรดีอยู่แล้วก็ขอให้คงอยู่ตลอดไป
ใช่
ขอแค่นี้เอง
ใช่
ไม่มีอะไรมากกว่านี้เลย
ครับ มีคนมาขอเรื่องแก้กรรมแก้ดวงอะไรอย่างเงี้ยไหมอาจารย์
มีส่วนใหญ่ผมบอกว่าไปแก้ที่ตัวเองก่อน
มันแก้ได้ไหม
การกระทำกรรมคือการกระทำแก้กรรมคือการปรับเปลี่ยนการกระทำทางกายทางวาจาทางจิตใจ
ครับ อ่า
คิดมากๆจะกลายมาเป็นคำพูด
ครับ
พูดมากๆจะกลายมาเป็นการกระทำเมื่อกระทำแล้วแก้ไขที่คำพูด
อืม
พูดให้ดีเมื่อพูดให้ดีก็จะวกกลับไปที่จิตใจจิตจะเริ่มคิดในสิ่งที่ดี
อืมอืมครับ
อนุโลมปฏิโลมพระพุทธศาสนาก็สอนอย่างนี้แหละกลับไปกลับมาวิธีการแก้ดวงของอาจารย์ปรับเปลี่ยนดวงของอาจารย์เริ่มจากการกระทำทางกาย
อืมอืม อืม
เมื่อกระทำทางกายได้ดีแล้ววาจาเป็นอย่างไร
ครับ
พูดให้ดีบ่อยๆพูดในสิ่งที่ดีพลังงานบวกดีๆจิตใจก็จะเริ่มดึงดูดเรื่องที่ดีๆเข้ามาแต่ถามว่าเมื่อเราประสบความสำเร็จสูงสุด
อ๋อ
ทุกคนจะเริ่มต้นจากล้านแรกถ้ายังไม่มีล้านอยากจะขอให้มีเงินล้าน
ใช่ เหนื่อยมากร้านแรก
พอมีล้านแล้ว10 ล้าน
ใช่
มี10 ล้านบอกว่ารวยไม่รวยละ
ใช่
100 ล้าน
ใช่
เชื่อไหมพอไปถึง100 ล้านก็จะบอกเหมือนเดิมไม่รวย
ไม่รวย
พันล้านหมื่นล้านแสนล้านเห็นไหม
ไม่รู้จักพอเหรอ
ไม่รู้จักพอ สิ่งที่มันจะมีความสุขและอิ่มเอิบเติมเต็มเรามากที่สุดคือการพอใจ
อ่า
ขอบคุณรู้ค่าถึงสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันเป็นอยู่ในปัจจุบันได้รับในปัจจุบัน
ครับ
เมื่อเรารู้คุณเห็นค่าแล้วอ่ะแม้นไม่ต้องร้องขอ
อืม
โอกาสที่ดีสิ่งที่ดีจะตามเข้ามาหาเราเพื่อให้เราได้รังสรรค์สิ่งนั้นๆอย่างไม่มีเงื่อนไข
แมนกับใบเตยนะครับผมถามเรื่องแมนกับใบเตยหน่อยอาจารย์เห็นภาพ วิบากกรรมที่เขาได้เผชิญตอนนี้ไหมฮะ
ถ้าเจ้ากรรมนายเวรต้องการให้คุณติดคุก ถ้าคุณพอใจฉันเคยทำเธอมาฉันจะไม่หนีละติดไปเลย ปีหน้านะครับดาราวัยรุ่นที่มีชื่อเสียงเลยเนี่ย จะเสียชีวิตในท้องถนนอีก ปีหน้า 2566 บอกเลยว่ามาแรงมาก
อืม
ท่านไหนบูชาเทวดานพเคราะห์ทั้ง 9 บูชาเทวดานพเคราะห์ทั้ง 9 พระองค์เนี้ยความปรารถนาสูงสุดในปี
อ่า
2566 จะเกิดขึ้น